ส่งหลังคามาให้แม่ค่ะ แม่จะต่อ โอเค ช่วยต่อ พี่ตินช่วยแม่ต่อสิลูกหลังคา
อันนี้อะไรเหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้องตาสวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีครับจริงๆจะมารีวิวการเล่น จ๋าสอนอาเตรียมพาวนี่นะครับ
ขายของ milk shop ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ นี่กล้องดูก่อน
ด้านในจะเป็นแบบไหน ไปมาดูกันเลยนะครับ
เดี๋ยวแม่แกะเองใส่นี่ไงโอเค
นี่ไงนะครับ
เอาวางไว้ก่อนเอาเทพี่ตินเท
แค่นี้ด้วยนะครับ เอามาวุ่นวายนะครับ นี่ด้วยแล้วก็อะไร
มีติ๊กเกอร์ด้วย
ให้น้อง ให้ไหนน้องหู
นกฮูกอยู่ในนี้ มาต่อกันเลยไหมคะ
ไม่มีไอเทมด้วยเลยอ่ะ
โอ้ใช่จริงๆด้วย มาต่อกันเลยไหม
ไหน
ไอเทมนี่
นี่ นี่จะมีพิซซ่าด้วย
แม่เป็นโอเค
ค่ะ
ไม่ใช่มิกกี้โบด้วยป่ะ
อืม
เราเทของออกก่อนนะคะ แล้วเราจะได้ต่อกันนะคะ เทของจากถุงก่อนพี่ตินอยากเล่นแล้วใช่ไหมคะ
แม่ไหนเหรอ
นี่นะคะ แม่จะต่อให้ดูนะ เราจะต้องดูตามคู่มือนะคะ
นี่ไง
นี่นะ ไม่ต้องดูด้วยแล้วก็ต่อตามด้วยนะ
แม่
เอาค่ะมันแล้วก็ใส่ล้อก่อนนี่ไงสิครับ ใช่ค่ะลูกอู้เก่งมากเลยพี่ตินเก่งต่อเลยครับ
จะตายหรือเปล่าเนี่ย นี่คือจะแบบจะตายเหมือนกัน
นี่นะคะ ตอนนี้แม่กำลังต่อล้อแล้วนะ แม่กำลังจะทำฐานนะคะทำฐานของที่ขายของ milk shop เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเขามีฐานด้วยเนี่ย มีล้อนะคะ ล้อเราต่อแล้ว เนี่ย เราจะทำฐานต่อไปนะทำฐานแม่จะต้องดูไปด้วยนะคะ
แม่มีเจ
ท่านผู้ชมเด็กๆคะ
ด้วยแม่แม่แม่
ครับผม
ก้า ผมก้า
นกฮูกสีขาว นกฮูกเหรอคะ นี่คือประตูนะคะเนี่ย <laughs> แม่กำลังต่อประตูเพิ่งจะเสร็จนะคะ ค่ะ นี่แม่ต่อประตูแล้วนะคะ
นี่นะ
เนี่ยก็ต้องมีฐานสีเหลืองอยู่ข้างบนด้วยนะเนี่ย
อาตัน
เดี๋ยวนะคะ แม่กำลังจะต่อที่วางของช็อปขายของก่อนนะคะ
อาตัน บอดอาตัน
อืม
อาตัน
1 2 ตอนนี้นะคะ แม่กำลังจะต่อหลังคาแล้วนะคะ
เดี๋ยว
ต่อหลังคา ต่อให้เป็นสีสันสดใส ลูกชายแม่ชอบนะคะ สีสันสดใส
จดไป
ส่งราคามาให้แม่ค่ะแม่จะต่อโอเคช่วยต่อพี่ตินช่วยแม่ต่อสิลูกหลังคา
อันนี้อะไรเหรอ
อันนี้คืออะไรอันนี้มันคือ
โอม
อะไร คือไว้ข้างบน <laughs> มา เร็วๆพี่ตินมาเร็วๆ เดี๋ยวก่อนค่ะแม่ต่อของเล่นก่อนนะคะพี่ตินจะขายของแล้วค่ะจะต้องรีบต่อตอนนี้เสร็จแล้วนะคะช็อปขายของเสร็จแล้วนะคะเหลืออะไรรู้ไหมคะเราเหลือติดสติกเกอร์สินค้านะคะก็มาให้แม่ครับ อันนี้รู้ไหมว่าครับคืออะไรเนี่ยเลมอนเนี่ย เลมอน
จะ
น้ำส้มนะคะ
ไหน
พี่ตินครับตอนนี้ช็อปของแม่ก็มีสินค้าแล้วนะ ตอนนี้
มีน้ำด้วยนะครับ
นี่นะ เนี่ย นมนะครับมีนมนะคะ
ไอ้นม ไอ้นมเปรี้ยว
นมจืดหรือเปล่านี่น้ำส้ม
ไอ้น้ำส้มน่ากินจัง
<laughs> เดี๋ยวเราติดสติ๊กเกอร์ร้านเราก่อนนะครับร้านเราชื่อร้านอะไรนะ
ร้านแต่ต่อไอติม
มิ้นช็อปค่ะ
และเจอไอติมด้วยนะคะ ไอติมด้วยจ้ะ ไอติมด้วยนะคะจะเจมาจะมาเลยนะคะ มาเลย
กี่บาทคะ
เราได้จีบจะได้จะให้เราได้จีบจะได้
โอ้ตอนนี้นะคะแม่ก็ต่อเสร็จแล้วค่ะนี่ช็อปขายของของพี่ตินตินช็อปเล็กๆนะคะนี่ไงเอาไว้พี่ติน
แม่มันจะเละๆเหมือนนั้นเหรอ
เล่นขายของ ใช่ครับผมมาเล่นขายของกันเถอะเรา ตกลงพี่ตินเป็นพ่อค้าหรือจะให้แม่เป็นแม่ค้า
กินเป็นพ่อจ๋า
แล้วแม่เป็นคนซื้อใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค
แต่จะตีได้เลยนะคะ
พ่อค้าคะ อยากได้นมกล่องหนึ่งค่ะ
ไหน ตรงไหน
นี่ไงคะ
ตรงนี้
ค่ะหยิบได้เลยไหมคะ
และจะต้องผสมจากนี้ด้วย
ล่ะคะมันก็จะเป็นนมรสส้มสิคะถ้างั้นพ่อค้าเอานมกล่องหนึ่งนะคะกี่บาทคะ
มันต้องผสมด้วยนะ
เนี่ยแม่อยากได้นมไปให้ลูกแล้วพ่อค้าบอกว่ามันต้องผสมกับส้มด้วยนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ เอาไหนล่ะคะ
มัน
พ่อค้าหยิบให้พ่อค้าหยิบให้
ต้องผสมจากวันนี้ด้วย
อ๋อเอาใส่กันแล้วยังคะ กี่บาทคะ
ร้านเล็กดีกว่าแต่แล้วจะ ดูละจะ แต่แล้วจะดูให้หมด
กี่บาทคะ
แล้วจะกินนมให้หมดด้วย
กี่บาทคะ
แต่ละยี่สิบ
220 บาทโอเคนมเยอะเลยได้นมกล่องได้นมขวดมาเลยนะคะ
ตั้งแต่เย็นนี้ตั้งแต่จะได้เรียนจบแล้วจุดและจะเจอจะลิงด้วยนะคะ บ๊ายบาย จะได้ แต่ทำให้นะครับ
มีอะไรบ้างครับเนี่ย
แต่มาตีถ้ามาตีได้เลย มีจนวุ่นวาย